ตัดแปะได้
ทัดได้
เห็นสิวเลย
อ้าวโอ้จะถ่ายเห็นสิวทำไมเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ ถ่ายให้เหลือ28นะถ้าถ่ายอะ
หมวกผู้ใดกล้องสวยไหมเนี่ยถ่ายจัง กล้องไม่สวยพอคน
มันมีรูอยู่ เกลียดกันเหรอ มันเกลียดกันมากไง อ้าวหนึ่งสองสาม ขออีกรูปหนึ่งครับขออีกรูปหนึ่ง เอาเอ้ยอีกหนุ่มนึงอ่ะมาดิ มาดิมาดิ อีกหน่อย อย่างนั้นแหละพี่ดีเลย อ้าววัน